นี่นะครับวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาชม เครื่องฟอกอากาศในรถยนต์นะครับเราที่สั่งมาจากในเว็บนะครับ เราก็คิดว่าตัวมันจะเล็กๆนะครับนี่ ตอนสั่งที่ดูนะครับดูตัวมันเหมือนสักสักหน่อยเดียวนะฮะนี่ก็ของจริงก็ประมาณฟุตหนึ่ง นะครับก็ราคาประมาณที่สั่งมาวันที่หกเดือนหกก็ ได้ส่วนลดแล้วอะไรแล้วก็อยู่ประมาณ พันกว่าบาทนะครับประมาณพันร้อยพันร้อยห้าสิบเนี่ยจำไม่ได้นะครับเราเปิดดูครับซึ่งก็ วัสดุก็ค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับอันนี้ผมแกะออกจากกล่องมาแล้วคร่าวๆนะครับก็ มีหัว ยู เอส บี มาให้ด้วยนะครับ ของจีนนะครับเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดูครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสายรัดนะครับซึ่งไว้ติดกับ หลังเบาะนะครับเดี๋ยวเราไป ลองใช้งานแล้วติดตั้งกันดูครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นตัวฟิลเตอร์นะครับของกรองอากาศนะครับซึ่งมีพัดลม สองตัวด้านในนะครับมีฟิลเตอร์สองตัวนะครับนี่ นะครับมีโหมดนะครับ หนึ่ง สองนะครับเดี๋ยวเราลองไปใช้งานกันดูนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับเราได้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวลองมาใช้งานดูว่าเสียง นะครับว่าจะรบกวนขนาดไหนนะครับ ก็นะครับเราได้ติดตั้งเครื่องฟอกอากาศนะครับในรถยนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่เราได้สั่งจาก เว็บนะครับในจีนนะครับ ก็ เรามาดูกันนะครับว่าเสียงนะครับจะรบกวนการขับขี่มากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น เบอร์หนึ่งนะครับเสียงก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปกดเบอร์สองนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงนะครับ นี่ผมว่าเสียงก็ค่อนข้าง เบอร์สองก็ค่อนข้างดังเลยนะครับแต่ว่าถ้าขับรถไปอาจจะไม่ได้ยินก็ได้นะครับ นี่นะครับก็ เพื่อนๆนะครับใช้รถนะครับบนถนนนะครับ วันวันหนึ่งนะค่อนข้างเยอะนะครับ ก็อยากให้มีเครื่องฟอกอากาศนะครับ ที่ช่วยฟอกอากาศในรถยนต์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ใน เป็นกำลังใจนะครับในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ